ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับลูกทั้งสอง
ครับครับวันนี้ก็จะโทรขอสัมภาษณ์แนวทางคุณพ่อนะครับผม FC ก็รอกันเยอะมากเลยครับพ่อ
เออนะอ่ะอ่ะลูกอ่ะอ่ะพอพร้อมละ
ครับครับอืมคุณพ่อบอกว่าให้ให้ให้มาดูสูตรใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
ครับอืมก็คือดูก็เห็นอยู่ครับพ่อว่ามันสี่กับเก้านี่มันเป็นตัวเด่นใช่ไหมครับพ่อ
อ่า หนูดูช่องช่องเอ่อไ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 อรายแรกลูกรายแรก
อ๋อลายแรก
หนูเขาส่งไปสองถุง
ครับครับ
อ่าดูดูดูล่างก่อนดูสองตัวก่อน
อ๋อครับครับพ่อ
อ่า
แล้วแล้ว
หนูหนูเห็นหนูเห็นหน้าหนึ่งไหม
ครับครับพ่อเห็นเห็นอยู่ครับพ่อ
อ่าหน้าหนึ่งพ่อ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 ให้หนูไปห้าห้าใช่ไหม
ครับพ่อ
นี่แหละพ่อพ่อพ่อพลาดตัวเนี้ยตัวเดียวอะไม่งั้นห้าหนึ่งก็ได้เต็มเต็ม
อ๋อครับพ่อครับ
อืมนี่ก็พอเสียดายเลยผมอูมันมีนะถ้าในในไลน์ที่ก่อนหวยออกที่พ่อส่งให้แต่มันจะออกห้าหนึ่งก็ส่งให้ให้หนูก่อน มันก็มีจริงๆพ่อเสียดายจริงๆมันมี
อืม ครับ
เสียดายเสียดายไม่หายเลย
ครับก็คือในในสูตรมันมีแต่ว่าไม่ได้จับออกมาให้ FC อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่ผมว่าเออพ่อว่าจะเออพ่อพ่อว่าเออคิดคิดว่าจะเอาตัวเนี้ย ลงลงให้คนให้ให้ FC ดู เอาเอาไว้วันหน้าก่อนนะวันนี้ผ่านไปก่อน
ครับ ครับพ่อ
อ่าพูดพูดสองตัวก่อนนะลูก
ครับครับ
สองสองตัวงวดนี้ เลขเก้าแปดเก้าแปดมีหน้าเล่น แต่พ่อไม่ไม่เล่นพ่อพ่อพ่อไม่ชอบ
อ๋อ
พ่อชอบ เอ่อแปดสี่กับห้าสี่
ครับพ่อ
มีมีแค่นี้หวยพ่อไม่เพิ่มนะเออเลขล่างพ่อเลขล่างไม่เพิ่ม
อ๋อ ครับครับพ่อ
คือจะมาเน้นเน้นให้ให้ให้มั่นใจเฉยๆ
ครับ
อ่าเก้าแปดนี้พ่อไม่ได้ให้ไปใช่ไหม
เน้น ครับครับพ่อ
อ่าพ่อให้ไปเก้าสี่แปดสี่ห้าสี่
ครับพ่อให้มาแต่แปดหกครับแปดเก้าไม่ได้ให้ครับ
อ่าอ่าอ่าอันนั้นข้างบนเนาะอันนั้นข้างบน
อ๋อข้างบนข้างบนครับพ่อ
อ๋อค่ะ
ข้างล่างข้างบนข้างบนอ่าไอ้เก้าสี่เก้าสี่แปดสี่ห้าสี่ที่พ่อให้ไปอ่ะ
อ๋อ ครับครับพ่อ
อ่าแล้วแล้วพ่อจะเพิ่มให้ ให้ให้ระวังเก้าแปดตัวเดียว
อ๋อครับพ่อ
อ๋อ ค่ะ อันนี้ระวังล่างใช่ไหมคะพ่อ?
ให้ระวังเก้าแปด เน้นใช่ลูกใช่ใช่
อ๋อ
อืมครับ
ค่ะ
ให้ระวังล่างเก้าแปดนอกนั้นตามเหมือนเดิม
ครับครับพ่อก็คือ
อ่ะและ
คุณพ่อก็แยกให้บนล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกเพราะเพราะมันมันออกเอ่อล่างมา เอ่อเจ็ดงวดอยู่บนงวดหนึ่ง
อ๋อครับ
ตรงเป๊ะเลยนะไอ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 ท้ายสุดท้ายสุดที่มีแปดกับสี่อ่ะ
ครับ
มันจะเป็นหลักหน่วย จะเป็นหลักหน่วยล่าง อ่า ถ้าจับได้คือคือไม่ต้องกลับเลยลูก
อ๋อครับพ่อ
อืมอ่าน่าขึ้นรับหน่วย
ครับแล้วก็
มัน
เลขเลขบนพ่อยังเป็นตัวเดิมอะไรนะครับพ่อ
งวดต่อไป อ่าเลขบนเอาเอาพูดถึงบนก่อน
ครับ
พ่อเอ่อมาดูไอคลิปที่สองลูก
ครับ
อาคลิปที่สองลายที่สองอะนะ
ครับพ่อ
อ่า จะมีเห็นไหมเก้าเก้ากับหกเรียงกันอะเก้าหกแปดศูนย์สี่
ครับพ่อ
อ่า เห็นไหมหนูเห็นไหม
ครับครับพ่อ
อ่า นั่นแหละ นี่แหละ คือคือไฮไลท์มัน
อ๋อครับ
เออเพราะว่าหวยมันน่าจะเบิ้ล ถ้าไม่เบิ้ลก็ชึก ถ้าไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังเก้าหกหกหรือหกเก้าเก้า
อ๋อครับพ่อครับ
วันนี้นะ ว่าถ้าตัวนี้ไม่มา มันจะมาศูนย์สี่แปดทันที
อ๋อครับครับ
อ่าแล้วแล้วพ่อจะเล่าให้ศูนย์สี่แปดให้ฟัง
ครับ
อ่าอ่างวันนี้พ่อให้เพิ่มข้างบนสามตัวมันก็อยู่ในสูตรนะลูก มันคือมันตัดไม่ได้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
อ่าคือคือเก้าหกหกหรือว่าหกหกเก้ามันจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังกันเลย
อ๋อเก้าหกหก
อืมหรือว่าหกเก้าเก้า
อ๋อครับ
อ่า มีอยู่สองหางแล้วก็เอ่อเลขเตัวศูนย์สี่แปดที่พ่อจะเพิ่มนี่ก็คืออ่าอย่างนี้ พ่อไปวันนั้นพ่อไปวังสะพุงมาพ่อไปกรุงเทพมาพ่อว่าจะแวะไปหานิวแหละพ่อเลยตรงเออเลยโคราชไปอ่ะ
ครับพ่อ
เฮ้ยพ่อรีบเลยพ่อไปตะเวนมาตั้งแต่กรุงเทพเพชรบูรณ์มาวังสะพุง
ครับ
เพิ่งกลับมาถึงเนี่ย
อ๋อครับ
อืมพ่อไปพ่อไปนอนที่วังสะพุง ไปดูสัญญางมาเนาะก็เลยพ่อนอนฝัน
ครับ
พ่อฝันว่าพ่อได้เล่นไฮโลได้ไปเล่นไฮโล
ครับ
แต่ในชีวิตในชีวิตของพ่อพ่อไม่เคยเล่นนะ
อ๋อครับพ่อ
แต่พ่อรู้ว่าไอ้ลูกไฮโลมันลูกไฮโลเนี่ยมันเป็นจุดเป็นจุดใช่ไหม
ครับพ่อ
เป็นมันมันเป็นมันจะทำเป็นแต้มว่าหกสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับพ่อ
แต่ในลูกไฮโลน่ะมันเป็นเลข เป็นเขาเขียนเป็นตัวเลขสีแดงๆเลย
ครับ
มันเขียนเอ่อเลขศูนย์แล้วก็เลขสี่เลขแปดตัวแดงเลยนะลูก
โอ้ตัวแดงเลยใช่ไหมพ่อ
เออใช่ใช่แล้วมันเอ๊ะพอมาดูในสูตรพอมานั่งดูเฮ้ยที่พ่อเขียนเอาไว้มันมีหมดนี่ก็เลยส่งส่งไลน์ไปให้นิวดู
ครับ
นะพูดแล้วยังเอ๊ะหรือว่าจะศูนย์สี่แปดจะมาแล้วประมาณนี้
อ๋อครับครับพ่อครับ
ศูนย์สี่แปดนะลูก
อื มก็คือเป็นเป็นคุณพ่อเนี่ยไปนั่งเล่นไฮโลใช่ไหมครับพ่อในความฝัน
อืมมันแล้ว ฝันในฝันพ่อในชีวิตจริงพ่อไม่เคยเล่น
อ๋อครับพ่อ
ค่ะ
เออแต่แต่พ่อรู้ว่าลูกไฮโลแหละเขาเขาทำแต้มแหละแต้มหกแต้มอะไรอย่างนี้เขาจะทำเป็นเป็นเป็นจุดจุดแค่เป็นวงวงไว้จะไม่กี่แต้มกี่แต้มก็วงไปตามนั้นใช่ไหม
อืมครับครับพ่อ
เออแต่แต่ในลูกไฮโลที่พ่อเห็นเนี่ยมันเป็นศูนย์ก็คือศูนย์สี่ก็สี่
ครับ
เป็นเลขสี่เลขแปดอะไรศูนย์สี่แปดแดงแดงๆเลย
ครับ อืมศูนย์สี่แปด
เอ๊ะพ่อก็แปลกเอ๊ะไปดูมันไม่พอไปซื้อลูกไฮโลมาดูอีกเอ้าไม่มีมันมันไม่ได้เป็นเลขนี่มันเป็นเลขเป็นจุด
อ๋อครับ
อืม
อ๋อมันมันมันเป็นแต้มในเม็ดไฮโลอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่เป็นเลขเลย เลขในในในลูก
อ๋อครับ ครับ
สี่เหลี่ยมนะมันเป็นเลขเป็นเลขที่ศูนย์ก็คือศูนย์สี่ก็สี่
ครับ
หกไปแปดก็แปด
ครับ
อ่ามันจะออกศูนย์สี่แปดไม่นิว
ครับครับพ่ออ๋อแล้วก็มีเลขคุณพ่อนี่มีเลขล่างแปดสี่ด้วยนะพ่อเนาะ
ใช่ลูกใช่ใช่มันก็คือมันทิ้งกันไม่ได้หรอกมัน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 อยู่ด้วยกันในแปดสี่สี่แปดเนี่ย
ครับพ่อ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะหรือว่ามันจะออกมาศูนย์สี่แปดหรือเปล่า
ครับ
แล้ว 692 ยังเอาไว้เหมือนเดิมไหมคะพ่อ?
เอาเอาไว้ลูกไว้แปดแปดหกสองหกเก้าสองเอาไว้หมด
ครับ ครับครับพ่อ
มีมีแค่สี่หางเองแล้ว
ครับพ่อก็คือแปดหกสองยังเป็นตัวเน้นเหมือนเดิมใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่มันเพราะมันมีในลูกมันมี มันมีในสูตร มันก็คือพอทิ้งแค่สี่หางเองเอา
ครับ
เอาเล่นอย่างก็เล่นเล่นไป
ครับพ่อ
เก็บไม่ต้องมากอะกันกันไว้อะเนาะ
ครับพ่อ
อ่ะแต่ว่าตัวที่พ่อชอบก็คือเดี๋ยวนี้พ่อชอบแล้วล่ะ ก็คือถ้ามันเบิ้ลมันจะออกหกหกหกเก้าหรือว่าเก้าเอ้ยหกเก้าเก้าหรือเปล่า
ครับ
อ่า ถ้าถ้าตามฝันมันตรงสูตรพ่อนี่ก็คือศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
ใช่
อืมก็คือเลขตัวนี้นี่มาตรงกับในสูตรของคุณพ่อด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่ใช่
อืมครับแล้วถ้าถ้าถ้าเป็นเลขเลขวิ่งเลขออกกำลังกายเนี่ยคุณพ่อให้วิ่งตัวไหนครับพ่อ
งวดนี้นะ
ครับ
งวดนี้เลยงวดนี้เขาชอบสี่
วิ่งสี่เลยใช่ไหมพ่อ
น่าคือมันมันชอบหมดแหละในเลขที่พ่อส่งให้หนูเนี่ยหนักๆที่ข้างบนก็คือหกข้างล่างสี่
ครับ
อ่า ข้างบนหกข้างล่างสี่
อืม ครับครับพ่อ
อ่าเลขวิ่งนะลูก
ครับ ก็คือว่าอัน
มันมันจะสลับกันหรือเปล่า
ครับครับพ่อ
มันจะสลับตำแหน่งกันหรือเปล่า
อืมครับก็คือหกสี่นี่ไม่แน่อาจจะไปได้ทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่แต่แต่คือในสูตรเลขล่างของพ่อที่พ่อทำไว้นะมันมันมันออกล่างมาติดติดๆกันเนี่ยห้าหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งสามแปดแล้วก็สามสอง
อืม ครับ
แล้วก็ไปถูกข้างบนหกสองเอ่อตรงที่มีเก้าแปดสี่ห้าเนี่ยมันมันเป็นหลักสิบของของล่าง
ครับ
อ่าก็คือว่ามันเข้าเก้าแปดนี้มันน่าระวังเอาไว้
ครับพ่อ
อ่า แล้วก็ห้าสี่แปดสี่เนี่ย เป็นตัวนี้ของพ่อ
อ๋อล่างใช่ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืมครับห้าสี่
แล้วมาพ่อฝันเห็นมาฝันเห็นสี่ไอ้ศูนย์สี่แปดเนี่ย มันเป็นตัวแดงๆมันเห็นมันสามตัวมันมันจะเป็นข้างบนไหม
ครับ
อ่า ปัญหามันอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับพ่อ
อ่า
อืมแต่ว่าตัวนี้ก็ยังเป็นแปดหกสองตัวเดิมใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่คือมันมันรวมรวมทั้งหมดพ่อให้ไปข้างบนไปสี่หางเนาะตั้งแต่ก่อนมันก็ไปครั้งแรกก็สอง
ครับพ่อ ครับ
มาเพิ่มอีกก็สองเป็นสี่นะลูก
ครับ ครับครับพ่อ
อ่าน่าน่าติดตามนะติดตาม
แล้วแล้ว เก้าหกหกกับหกหกเก้าอย่างนี้นะคะพ่อพ่อชอบคู่ไหนมากกว่ากันนะคะเก้าเก้าหกกับ
พ่อชอบพ่อชอบเก้าหก
เก้าหกหกเนาะค่ะเนาะ
ใช่ลูกใช่แต่ถ้าเบิ้ลเนอะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะพอกลัวเพราะมันไม่ออกมานานแล้วเบิ้ลมันเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเอ้ยเบิ้ลหลักเนี่ย
อืม มัน มันจะเป็นไปได้ไหมพ่อเลขเลขตองอย่างเงี้ยพ่อ
เป็นไปได้ลูกเป็นไปได้
อ๋อครับ
เป็นไปได้เลยงวดเนี้ยงวดเนี้ยมันมันมันทำไมมันมาได้พร้อมกันแล้วมันพ่อฝันมาฝันตรงสุดตัวเองเนี่ย
ครับ
ถ้าศูนย์สี่แปดทำไมฝันแบบนี้ไม่เคยฝันนะเนาะ
ครับพ่อ
พอเคยฝันพอเคยฝันมาไปเล่นในโลเหมือนกันเนี่ยนานแล้วล่ะมันออกงวดนั้นมันออกแปดศูนย์เจ็ดพอฝันว่าผมพ่อพ่อหอบพอเลย
อ๋อ
เงินในนั้นนะนะเงินที่พ่อลงตัว
ครับ
มันมีแปดศูนย์เจ็ดเอ๊ะมาดูมันไม่มีเลขแปดเลขเจ็ดที่ไหนมีแค่หก
อ๋อครับพ่อ
เออมีแค่หกแต้มอ่ะพอเคยผลเคยออกแปดศูนย์เจ็ดก็ถูกเยอะกว่านั้นนะ
อืมครับอ๋อก็คือคุณพ่อฝันในลักษณะนี้นี่มักจะฝันแม่นใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ใช่ใช่มันแม่นแม่น
อืมครับก็คือในในในสูตรที่คุณพ่อให้มาแล้วก็เลขวิ่งเนี่ยมันมันก็ถูกมาเป็นประจำอย่างนี้ใช่ไหมพ่อก็
เอ่อ
ก็คือในสูตรมันมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เอาเอาเอาพูด พูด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 ตรงๆเลยนะนิว
ครับ
พ่อพ่อส่งให้ให้ให้ไก่ให้ผู้ผู้ติดตาม มาเป็นปีๆเนี่ยสามเกือบสี่สิบคน
ครับ
เชื่อนิวเชื่อไหมพ่อบอกว่าพ่อไม่มีเงิน เออไม่มีเงินเงินขาด
ครับ
เขาบอกว่าต้องการต้องการพ่อแต่ว่าพ่อนี่ต้องการเงินเท่าไหร่
ครับ
อ่าเขาเขากล้าให้พ่อขนาดนั้น
อ๋อ ครับพ่อ
สูตรที่พ่อส่งให้นิวเนี่ยนะ
ครับ ครับพ่อ
พ่อพ่อจะส่งแบบนี้ให้เขาเลย
อ๋อ ครับพ่อ
อืมอ่าพ่อจะทำให้ส่ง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 ไปเนี่ย
ครับ
เหมือนที่พ่อส่งมาให้นิวเนี่ย
ครับ
คือ เอ่อถ้าว่าไม่นิวไม่ต้องไปหาที่ไหนอ่ะเอาเอาเอาชุดเอาเอาชุดที่พ่อทำให้นิวเนี่ย
ครับ
ไปปั่นได้เลยลูก
อืม ครับพ่อครับ ก็คือ
ปั่นได้
ก็คือส่วนใหญ่ที่ท่านผู้ชมเนี่ยเขาว่าเลขเยอะเพราะว่าเขาดูหลายอาจารย์นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคนที่คุณพ่อส่งให้กับ FC ที่ว่าของพ่อโดยตรงนี่ก็คือเขาเล่นของพ่อโดยโดยตรงคนเดียวอย่างนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่เขาเขาไม่จะเขาเขาคนอื่นเขาก็ดูนะลูกเขามันตรงเขาเขายิ่งชอบ
ครับ ครับ
อ่าเขามาเขามาตรงกับของพ่อเนาะ
ครับ
อ่าเขาเขาจะชอบเพราะว่ามันเล่นง่าย
ครับ
ง่ายขึ้นตัดสินใจง่ายขึ้น
ครับพ่อ
ของพ่อทำหวยสูตรเลขแปดตัว
ครับ
สูตรเลขแปดตัวนี่มันมีอยู่ไอ้ที่พ่อวางเอาไว้ให้ เอ่อเป็นจะอยู่ เอ่อที่มีเก้าแปดสี่สามแปดสี่ห้าเก้าแปดสี่ห้าอ่าเป็นเลขสูตรแปดตัวของพ่อ
อ๋อครับ ครับ
อ่า แล้วพ่อจะตัดมาตัดมาทอนมาทอนมา มันก็เหลือไม่กี่ตัว
ครับ ครับพ่อ
อ่า
อืม ครับ แล้วก็
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยวพ่อไปกรุงเทพบ่อยพ่อจะแวะไปหานิวสักวัน
อ๋อ ครับ ได้ครับพ่อครับผม
เออ
แวะมาที่นางรองได้เลยครับพ่อ
รถมันขับอยู่แล้วอ่ะนี่
ครับ
ไปคนรู้ทางอยู่หรอก
ครับ ครับพ่อ
เออเดี๋ยวไปพ่อไปสองสองเดือนครั้งเมื่อหกเดือนเพราะวันก่อนพ่อก็จะแวะไปหานิวแล้วแต่พ่อรีบพ่อไม่ได้ฝากใครดูมือเนาะ
ครับ อืม ครับพ่อ อืม ครับ แล้วในในบรรดาสูตรที่พ่อคัดตัวออกมาเนี่ยก็คือว่าไม่สามารถตัดออกอีกได้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่
อืม ครับ ถ้างั้นก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเอาอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
เพราะว่า ใช่ลูกมีแต่ว่ามามามาบอก FC ว่า เออเลขเลขล่างเนี่ย มันจะเป็นเก้าแปดแล้วก็แปดสี่ห้าสี่
ครับ
มีมีอยู่แค่เนี้ยอะลูก
ครับพ่อ
คือแปดสี่กับห้าสี่นี้ทิ้งไม่ได้
ครับ
อ่าทิ้งไม่ได้คือพ่อชอบเดี๋ยวนี้คือห้าสี่ละ
ครับพ่อ
ข้างล่างอะนะข้างบนอาจจะเป็นสี่แปดก็ได้
ครับ ครับพ่อ ใช่ครับ
อ่า
อืม ครับ แล้วของคุณพ่อนี่ฝันดีแล้วของแม่บ้านนี่ฝันดีไหมครับพ่องวดนี้
แม่บ้านแม่บ้านเขาจัดไปแล้วหมดไปหลายพันแล้ว
โอ้ตัวไหนบ้างครับพ่อที่แม่บ้านจัดเยอะครับพ่อ
เอ่อหนักๆก็คือเก้าหกหกกับกดกระลองมาก็สี่เอ่อศูนย์สี่แปด
อ๋อเก้าหกแล้วก็ศูนย์สี่แปด
มัน ใช่ในแอปเป๋าตังค์เขาปิดการเราเรียบเลยกับแอปแอปพิเศษเขา
อ๋อครับพ่อ
ทั้งทั้งโรงพยาบาลเนี่ยแผนกเขาทั้งโรงพยาบาล
ครับ
เฉพาะอยู่ซื้ออยู่ในนั้นถ้าถูกผมเพราะว่าเขาเอาเอาเงินใส่รถ
อ๋อโหน่าจะอย่างต่ำนี่ต้องมีแสนเลยนะพ่อเนาะ
เอา เนี่ยก็ล้านหลักล้านลูกหลักล้าน
โอ้ยหลักล้าน
หลักล้านถ้าซื้อถ้าถ้าเอามาจ่ายอะนะถ้าเอามาจ่ายคนซื้อเนี่ยหลักล้าน
ครับ ครับพ่อ โอ้ถ้าถูกตัวนี้นี่ล้านแตกเลยนะพ่อเนาะ
ใช่แล้วก็เขาก็ก็บอกเขาเขาเล่นหมดเก้าแปดเอ่อเก้าแปดแปดสี่ห้าสี่อะไรเนี่ยเขาเล่นหมดเลย
ครับ โอ้
ห้าหางไอ้ไอ้ข้างบนสามตัวเขาเล่นหมด
โอ้ครับครับ
ไม่เคยเล่นก็เล่นเนี่ย
ครับพ่อ
เขาถูกเขาถูกเยอะงวดที่แล้วก็ถูกกันเยอะ
อืมครับพ่อครับ
อ่า
อืม
บอกงวดต่อไปเพื่อจะให้นิวปั่นดู
ครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะส่งนิวให้นิวให้นิวปั่นเลย
ครับครับพ่ออืมก็คือส่วนใหญ่ที่คุณพ่อส่งให้กับ FC ของคุณพ่อในส่วนใหญ่เขาก็ไปจับเอาเองอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ลูกว่าพ่อบอกหลักเขาแล้วไง หนูเห็นเก้าหกหกเก้าหกศูนย์สี่ไหมลูกอยู่ในอยู่ในอยู่ในหลักอ่านั่นแหละคือหลักสิบของพ่อ
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับพ่อ
นะทีนี้ทีนี้หกมันมานี่สี่มันมีอยู่แค่สองตัวนี่เก้านี้เก้านี้มันมันมันคงไม่มาหลักสิบละ
ครับพ่อ
มันเดี๋ยวนี้มันจะมีหกกับสี่ที่จะเป็นหลักสิบ
อืมครับครับพ่อ
อืม
ก็คือว่าทีนี้ก็คุณพ่อไม่มีเพิ่มแล้วใช่ไหมครับทั้งหมดมีแค่นี้ใช่ไหมพ่อ
ไม่ไม่ลูกไม่พ่อยืนยันแค่นี้เพียงแต่ว่ามามาบอกนิวบอกนิวว่าเอออ่าเลขสามตัวเนี่ยมันมันอาจจะออกเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเอ่อเก้าหกหกหรือว่าหกเก้าเก้าแล้วก็ว่าเพิ่มเพิ่มเลขฝันเอ่อตรงกับสูตรเนี่ยก็คือศูนย์สี่แปด
ครับพ่อ
อ่านอกนั้นเหมือนเดิมลูกเหมือนเดิม
ครับครับพ่อก็คือทางทางที่ดีก็ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
อ่า ใช่ลูกใช่คือ เอ่อไอ้เก้าแปดแล้วก็ห้าสี่แปดสี่นั่นก็คือเน้นๆล่างไว้
ครับ
อ่าหรือไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนหวย
อืม ครับครับพ่อ
อ่ามาเพียงแต่ว่าอยากอยากอยากให้
อืม
FC มีโชคเลขสามตัวมันได้เยอะเนาะ
ครับพ่อ
ซื้อสิบบาทนี่ก็ได้ห้าพันแล้วถ้าถ้ามันถูกตรง
ครับ ครับพ่อก็คืองวดนี้คุณพ่อก็จะเน้นเป็นสามตัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพ่อ
ๆอ่า ใช่ลูกใช่
ครับ ก็คือไม่แน่งวดนี้ก็เห็นได้ยินหลายอาจารย์อยู่นะพ่อบอกว่างวดนี้อาจจะเบิ้ลหรือไม่ก็หามอะไรประมาณนี้อะครับพ่อ
<laughs>
ครับอาจ
พอพอก็พอก็ว่ามิน่าจะ
ครับครับพ่อมี
อ่าน่าจะน่าจะเบิ้ลน่าจะหามละ
มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่ถ้าคือเก้าหกหกไม่มาก็ศูนย์ศูนย์สี่แปดเม็ดเดียวเลยทั้งบน
อืมครับครับพ่อครับยังไงก็ขอขอบคุณ
ลองมาก็แปดแปดหกนี่ก็ยังมีนะแปดหกสองแต่อะไรเนี่ย
ครับ
แปดหกสองก็น้ำหนักก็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 น่าลุ้น
ครับพ่อแต่ว่าผมก็เลขสวยมากเลยนะพ่อผมว่าเลขตัวนี้แปดหกสองเนี่ยครับ
อ่า ใช่ลูกใช่
ครับเลขสวยมากเลยครับ
อืม
ครับยังไงท้ายคลิปเนาะยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับสำหรับเลขสูตรคำนวณวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับพ่อ
แต่แต่ ใช่ลูก
ครับครับขอบคุณพ่อมากๆครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับลูก
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเซียนขอนแก่นนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ